อันนี้ก็คือหมายถึงขาโก่งที่ปกตินะคะ ขาโก่งที่ปกติเนี่ยคือแรกเกิดออกมาเนี่ยก็จะโก่งเลยเนาะโค้งโก่งเหมือนโค้งอย่างเงี้ยแล้วเข่าออกข้างนอกนะคะ แต่ว่าเด็กก็จะแบบเตะเตะอะไรได้ดี ขยับขาอะไรได้ดีนะคะสองข้างของขาเนี่ยมันจะโก่งพอๆกันนะคะ แล้วก็หากมันโก่งด้านใดด้านหนึ่งมากกว่าอีกด้านหนึ่งหรือว่ามันโก่งแตกต่างกันมากเลยนะคะ ในขาทั้งสองข้าง อันนี้ไม่ใช่โก่งธรรมชาติแล้วเนาะอันนี้คือเขาเรียกว่าโก่งผิดปกติต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะ ภาวะโก่งธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากตอนที่ว่าน้องเนี่ยยังอยู่ในท้องแม่เนี่ยเขาจะอยู่ในท่าที่เหมือนกับมีการขดขาแล้วก็ขดตัวนะคะ เวลาเขาอยู่ในมดลูกเขาจะขดขาแล้วก็ขดตัวออกลงอย่างนี้เนาะเหมือนคล้ายๆกับห่อเข่าอยู่อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เวลาคลอดออกมาเนี่ยขาน้องก็เลยจะยังอยู่ในท่าที่แบบโก่งออกเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้แบบชิดสนิทเหยียดตรงออกมาถึงกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะค่อยๆเหยียดตรงแล้วก็หายได้เองเมื่ออายุ 2 ปีขึ้นไปนะคะ เด็กในวัยของโก่งปกติเนี่ยก็คือเมื่อถึงวัยของเขาก็คือ 9 เดือน 10 เดือนก็คือเริ่มยืนได้นะคะ ประมาณขวบหนึ่งขึ้นไปก็คือเริ่มเดินได้ แล้วก็วิ่งได้เมื่อประมาณสักขวบครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเด็กก็คือปกติไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเขาเรียกว่าเป็นโก่งปกติหายเอง 2 ขวบเนาะคราวนี้เวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะลองเทสน้องนะคะ ก็คือลองสังเกตดูเนาะว่าน้องโก่งแบบผิดปกติไหมเนาะก็คือเมื่อเราจับเด็ก